ข่อยพี่น้องอยากกินมะม่วง อยากกินมะม่วงแต่เช้าเลย ก็จัดให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ กินได้เด้อพี่น้อง กินได้ มาเบิ่ง นี่พริกเกลือ มะม่วงพริกเกลือค่ะ มักกิน อร่อยไหมครับ
ฮะ
อร่อยไหมลูก
อร่อยดี
อร่อยดี <laughs> นี่แหละค่ะ พอยาย ยาย ยาย อยากกินมะม่วงกินพริกเกลือ บอกยายเนาะ ยายก็ โอ้ย จะกินแต่เช้าเลยเหรอลูก เขาบอกกินเลย เขาหิวแล้ว <laughs> ก็เลยจัดให้ซะเลยค่ะ นี่ เอ้ย เอากินแล้วโชว์หน่อย กินโชว์สักหน่อยนึงเป็นยังไง โอ้ย ข่อยก็น้ำลายแตกเลยพี่น้อง มึงจะคำก่อน ยายขอกินสักคำหนึ่ง ยายก็อยากกิน เห็นหลานกินก็อยากกิน เอาใส่ปากเลย มับ <laughs> เขากินได้พี่น้อง กินได้ เขาก็มักกินของเปรี้ยว เผ็ดอยู่ด้วยเนี่ย พริกเกลือ พริกป่น เผ็ดอยู่พี่น้อง เผ็ดอยู่ แต่เขามักกินค่ะนี่ <laughs> ชอบกิน ชอบกิน เบิ่งนี่ยาย เดี๋ยวยายกินให้เบิ่ง เห็นยายบ่ เห็นยาย เดี๋ยวยายกินให้เบิ่ง หันกล้องมาก่อน บ่ บ่ เห็นยายบ่ <laughs> ยาย ยาย
คืออะไร
ขออะไรนะ เดี๋ยวมาเถอะ กิน แซ่บแซ่บ เขากินไปแต่แซ่บเลยพี่น้องคุณ <laughs> นั่งกันดี นั่งขัดสมาธิดี เออ นั่งเป็นผู้ชายหน่อย เออ บอกกัน มักถ่ายคลิป พร้อมมักขยายถ่ายคลิป กินแล้วก็ถ่ายคลิป <laughs> โอ้ แซ่บแซ่บดีพี่น้อง แซ่บแซ่บ ได้อีกคำ
อะไรอะ
มะม่วง
ฮะ
มะม่วง
ม่วง
ครับ
ทำไมไม่ทำให้
บ้านยาย
บ้านยาย
ครับ
เป็นปลาบุตรเหรอ
ครับ มันปลาบุตร มันปลาบุตรปลาอ้อยครับ แซ่บ แซ่บไหม แซ่บไหม
แซ่บ
<laughs> กินอย่างอร่อยอร่อย กินเลยค่ะ กินเลยค่ะ มักกิน เอาอีกสักคำหนึ่ง อีกคำหนึ่ง โอ้ เปรี้ยวอยู่ได้ว่ามะม่วงเบา มะม่วงเบา เบิ่งยายจะคำก่อนนะ ยายก็ได้ บ่เปรี้ยวแล้ว ครับ จับ ครับ เอากิน เออ